ใจเราสงบขึ้นร่มเย็นขึ้น มองทุกอย่างเข้าใจมากขึ้นว่าคนทุกคนก็คือจิตวิญญาณที่ลงมาหาประสบการณ์ในโลก 3D ใบนี้แค่นั้นเอง เราเองก็เช่นกันที่ลงมาหาประสบการณ์ ชีวิตไม่มีอะไรผิดอะไรถูก ทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งที่โลกนี้กำหนด กฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมา เรา แค่ใช้ใจในความรักที่มีต่อผู้อื่นต่อทุกสิ่งว่าเขาก็คือสิ่งที่พระผู้สร้างได้สร้างขึ้นมา และก็มาหาประสบการณ์บนโลกนี้แล้วสักวันหนึ่งทุกคนก็จะกลับบ้านที่เราโหยหาที่เราอยากจะไป และเราซึ่ง เป็นลูกศิษย์ครูเจี๊ยบเนี่ย แล้วยิ่งเราได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ฉะไหนเลยเราจะมา ตั้งแง่ต่อกัน ฉะไหนเลยเราไม่ใช้ความรักที่ติดตัวติดจิตวิญญาณเรามาตั้งแต่แรกเราเกิดเนี่ย สนับสนุนซึ่งกันและกันให้ เราทุกคนได้กลับบ้านในที่สุดค่ะ